ฟิลเลอร์ 2 จุดนะคะที่หมอเลิกใช้เข็มคมนะคะในการฉีดแล้วนะจ๊ะแต่ว่าหมอมาใช้เข็มทู่แบบนี้แทนนะคะเพื่อความปลอดภัยลดความเสี่ยงในการเข้าเส้นเลือดนะจ๊ะจุด 2 จุดนั้นก็คือตรงไหนบ้างนะคะก็คือ ตรงขมับนะจ๊ะตรงขมับแล้วก็ตรงร่องแก้มนะคะหมอจะพูดตรงร่องแก้มก่อนนะคะร่องแก้มเมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาที่เขาสอนในการฉีดฟิลเลอร์นะจ๊ะเขาจะสอนว่าใช้เข็มคมแบบนี้นะคะตรงปลายจะคมๆเลยนะคะแล้วก็แทงปักไปตรงนี้ที่กระดูกนะที่หมอกากบาทที่กระดูกนะคะแล้วก็ดันยาเข้าไปนะคะมันก็จะช่วยทำให้ร่องแก้มตรงนี้เป็นการเสริมกระดูกตรงบริเวณร่องแก้มเพราะว่าเวลาเราแก่กระดูกเรามันทรุดลงไปไงพอฉีดเสร็จร่องแก้มก็ดีขึ้นจากนั้นค่อยเอา เข็มทู่แบบนี้นะคะค่อยเอาเข็มทู่อย่างนี้นะคะวางตื้นๆเพื่อเก็บรายละเอียดที่เหลือนะคะแต่จากประสบการณ์ของหมอนะคะแล้วก็จากการศึกษาเพิ่มเติมนะคะปรากฏว่าอีกจุดตรงนี้ที่เราปักเข็มคมนะคะบางคนนะมันจะมีเส้นเลือดนะเส้นเลือดแดงนะคะ วางอยู่บนกระดูกเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราใช้เข็มคมแบบนี้นะคะปักลงไป ชิดกระดูกเลยนะคะนะมันจะมีโอกาสที่จะเข้าเส้นเลือดได้นะคะนะตรงจุดนี้เมื่อก่อนหมอพยายาม draw back นะคือปักลงไปปุ๊บนะแล้วก็ถอนเข็มขึ้นมาแบบนี้นะคะถอนยาขึ้นมาแบบนี้นะคะถ้ามันเข้าเส้นเลือดมันจะมีเลือดไหลเข้ามา ในหลอดยาหรือว่าในหลอดฟิลเลอร์นะคะเนี่ยหมอทำแบบนี้นะคะเจอเคสที่ปักแล้วเข้าเส้นเลือดบ่อยมากนะคะแต่โชคดีที่หมอยังไม่ดันเข้าไปนะทำให้หมอฉีดฟิลเลอร์มา8ปียังไม่มีเคสเข้าเส้นเลือดเลยสักเคสเดียวนะคะหมอฉีดฟิลเลอร์มา8ปีไม่มีเคสเข้าเส้นเลือดเลยสักเคสเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันมีความเสี่ยงมากขึ้นหมอใช้วิธีไหนหมอใช้เข็มทู่ทั้งการฉีดลึกแล้วก็การฉีดตื้นนะคะเนี่ยโดยที่หมอเปิดรูตรงนี้แล้วก็ซอกเข็มเข้าไปนะคะแล้วก็วางลึกๆใกล้ๆกระดูกนะคะใช้เข็มทู่โอกาสเข้าเส้นเลือดจะน้อยกว่ามากๆนะคะนะเมื่อวางลึกแล้วหมอก็วางตื้นเป็น double layer เป็น double layer เสริมนิดนึงเวลาจะฉีดร่องแก้มหมอฉีดยกหน้าก่อนว่าแต่ละคนจะมีกระดูกหน้าแก้มทรุดแบบนี้นะเราต้องฉีดยกหน้าเพื่อดึงขึ้นก่อนนะถ้าเราไม่ดึงก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราดึงก็จะเป็นอย่างนี้นะคะจากนั้นเราก็ฉีดลึกแล้วก็ฉีดตื้นต่อมาเป็นจุดที่2นะคะก็คืออะไรขมับค่ะขมับเมื่อก่อนเนี่ยจะมีตรงนี้นะคะ นะจุดตรงนี้เป็นจุดที่เขาให้ใช้เข็มแหลมปักลึกชิดกระดูกนะคะแล้วก็ปล่อยยานะคะแต่ว่าจากการศึกษาเพิ่มเติมนะคะมันมีเส้นเลือดในบางคนนะคะเส้นเลือดเชื่อมระหว่างตรงนี้นะคะเส้นเลือดเชื่อมระหว่างตรงนี้กับเส้นเลือดเชื่อมระหว่างตรงนี้นะคะตรงนี้นะมันเชื่อมกันแล้วก็มันลงมาสู่ที่ลูกตาเราได้เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอจึงเลิกใช้เข็มคมนะคะเข็มคมในการฉีดขมับปักอย่างนี้แล้วนะคะ แต่ว่าหมอจะใช้เข็มทู่แทนนะคะใช้เข็มทู่แทนทุกจุดนะคะเมื่อก่อนหมอเคยใช้นะเข็มแหลมอะหมอเปิดตรงนี้แล้วหมอก็วางยากระจายยาทั่วๆนะคะการใช้เข็มแหลมในบริเวณขมับมีข้อเสียยังไงบ้างข้อ1คือมีโอกาสเข้าเส้นเลือดมากกว่าเข็มทู่ข้อ2การปล่อยยาถ้าปล่อยยาจุดเดียวไม่ได้ใช้ร่วมกับเข็มทู่มันจะเก็บรายละเอียดตรงไรผมไม่ได้เก็บรายละเอียดตรงบริเวณที่มันยุบๆตรงกลางตรงนี้ไม่ได้เพราะคนไทยเนี่ยชอบมีโหนกแก้มใหญ่เราต้องมาพยายามเก็บตรงนี้เพื่อจะให้โหนกแก้มมันดูเล็กลงนะคะอันที่3คือการใช้เข็มคมปักตรงนี้อย่างเดียวแล้วก็ปล่อยยาทีเดียวหมดซีซีนะคะมันจะมีบางคนนะคะที่พอฟิลเลอร์มันเป็นก้อนใหญ่ๆจุดเดียวใช่ไหมคะมันก็จะมีโอกาสที่จะไหลลงมานะเป็นก้อนๆอยู่ตรงนี้ได้นะคะซึ่งหมอไม่มีเคสแบบนี้สักเคสเพราะว่าหมอใช้เข็มทู่ทั้งหมดนะคะหมอใส่เข็มทู่กระจายยานะคะเมื่อกระจายยาแต่ละจุดเป็นจุดน้อยๆนะคะมันไม่มีน้ำหนักมาถ่วงให้มันไหลลงมาข้างล่างทำให้เคสหมอฉีดมา8ปี 1ไม่มีเคสเข้าเส้นเลือดเลยนะคะ8ปีแล้วก็2คือไม่มีเคสที่ฟิลเลอร์ไหลเลยสักเคสเดียวตั้งแต่หมอทำมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าจากนี้ไปจะไม่มีเคสแบบนี้เลยนะคะก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่นะคะแต่ว่าหมอเปลี่ยนมาใช้ที่เข็มคมแล้วโอกาสเกิดขึ้นก็จะน้อยมากนะคะแล้วก็ขอให้ไม่มีตลอดไปนะคะ